รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
มีเรื่องราวของคนอ้างเป็นทหารยศผู้พันครับแล้วก็อ้างโน่นอ้างนี่ครับว่ารู้จักคนใหญ่คนโตทำงานใกล้ชิดกับน้องชายของนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกปรีชาจันทร์โอชา ที่สำคัญครับไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งใน เฟซบุ๊ก แล้วไปหลอกยืมตังค์เขาตั้ง สามแสนบาทฝ่ายหญิงเขาร้องทวงเงินนะครับบ่ายเบี่ยงไปเรื่อยเช็คไปเช็คมาไม่ใช่ทหารครับแอบอ้างเอาเป็นว่าผู้เสียหายชื่อว่าคุณน้อยก็แล้วกันนะครับอายุสี่สิบปีเป็นชาวบ้านที่จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ก็เดินทางมาขอความช่วยเหลือกับพี่เอกภพเหลืองประเสริฐนะครับผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็มีการตรวจสอบกันนะครับแล้วก็บอกว่านายบุญมี บุญมีนะอายุสี่สิบเอ็ดปีอ้างว่าเป็นทหารยศผู้พัน ก็เธอบอกว่าเธอไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นทหารจริงหรือทหารปลอม แล้วยังคุยโวโอ้อวดนะครับว่าบุญมีเนี่ย เป็นลูกน้องคนสนิทของพลเอกปรีชาจันทร์โอชาซึ่งเป็นน้องชายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี คุณน้อยบอกแบบนี้ครับว่าบุญมีเขาทักมาใน เฟซบุ๊ก นะครับแล้วก็จะมีรูปเพื่อนทหารรูปขณะทำงานนะเอามาให้ดูสร้างความน่าเชื่อถือโอ้ทำงานกับคนใหญ่คนโตน้องนายกรัฐมนตรีแบบนี้เชื่อครับนะแล้วก็ตั้งกลุ่มไลน์ทหารเพื่อพูดคุยกันคุยสักพักหนึ่งคุณน้อยบอกว่าโอเคนะก็ลองคบหากันดูลองคุยกันดูแบบนี้จากนั้นเริ่มไลน์ออกครับบุญมียืมตังค์เขานะหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นบาทนะอ้างว่ากระเป๋าตังค์หายไอ้ช่วงแรกก็ให้ไปอ้างครั้งต่อมาคือจะไปลงทุนกับเพื่อนทหารด้วยกันคุณน้อยก็ให้ไปเบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลนะคุณน้อยบอกว่าให้ยืมไปกับบุญมีเนี่ย สามแสนบาทนะครับ พอถึงเวลานะครับจะใช้เงินเนี่ยทวงบุญมีไปบุญมีบ่ายเบี่ยงครับอ้างโน่นอ้างนี่โอ้ยเหตุผลสารพัดเลยครับไม่เหมือนตอนมายืมนะแป๊บเดียวโอนให้แป๊บเดียวให้ตังอะไรแบบนี้ เธอเริ่มเอะใจครับว่าคุณเป็นทหารจริงหรือเปล่าก็เลยเอาชื่อนามสกุลบุญมีนะไปตรวจสอบไม่อยู่ในระบบข้าราชการทหารครับ ทีนี้เสร็จคุณน้อยก็เลยสอบถามไปที่หลานเขยของบุญมีครับจนกระทั่งความจริงจึงปรากฏว่าบุญมีเนี่ยไม่ได้เป็นทหารไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะครับเป็นคนขี้โม้เป็นคนขี้คุยแล้วก็มีการปลอมลายเนี่ยเป็นผู้หญิงอีกต่างหากนะสิบแปดมงกุฎด้วยทักมาหาตัวเธอครับเพื่อยืนยันว่าผู้พันบุญมีเนี่ยเขาเป็นทหารจริงๆอ๋อมาเหมือนว่ามาการันตีว่าผู้พันเขามีมีตัวตนจริงๆ
แต่ว่าตัวเองก็มโนสร้างขึ้นมาอีก
ทั้งหมดเลยสร้างเองทั้งหมดเลยครับนะซึ่งวันนี้เมื่อความจริงปรากฏแล้วคุณน้อยบอกว่าจะไม่เชื่ออีกต่อไปและตอนนี้แจ้งความไปแล้วที่สภ.ศรีรัตนะที่จังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าคดียังไม่ไปถึงไหนลองฟังคุณน้อยดูครับ
แล้วล่าสุดเนี่ย เห็นบอกว่าเขายังไม่รับอีกนะว่าเขาไม่ใช่ทหาร
ใช่ก็ยังยืนยันก็ยังมีไลน์ผู้หญิงบอกว่าเป็นทหาร
เขายังยืนยันอีกนะ อ่า มีการ
หรืออาจจะใช่จริงๆป่ะพี่ตั้ม
มีการปลอมลาย ผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ใช่ปลอมไลน์ผู้หญิงที่ชื่อกาญจนาแหละค่ะ
อ่าชื่อกาญจนามามาบอกว่ามาขู่เหรอมาพูดทำนองไหน
ไม่ใช่แบบมาแบบว่าเออพี่เขารักรักพี่จริงๆนะ
อ๋อ
เดี๋ยว หนูน่ะชอบพี่เขาแต่พี่เขาไม่ชอบหนู
อืม
หนูน่ะทำงานผลไม้อะไรทำส่งออกนอก
อ๋อสร้างหลักฐานว่า
ใช่ บอกเออถ้าถ้าน้องรักพี่เขาจริงน้องก็เอาไปเถอะพี่ไม่อยากแย่งของของใครพี่ก็พูดแบบนี้
อืมอืมอืม
แต่บอกพี่เขาด้วยว่าใช้หนี้พี่ด้วยสามแสน
อืมอืม
เขาก็ผู้หญิงคนนั้นก็มีการบอกว่า หนูใช้ให้ได้แต่พี่อย่าไปบอกพี่เขานะเดี๋ยวพี่หนูจะคืนให้อาทิตย์ละแสนเขาบอกอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็เงียบ
ทหารยศ
อืม
เออนี่ยังไงเป็นขบว้นการหรือเปล่า
โอ
อาจจะเป็นขบวนการหรือไม่ก็ทำคนเดียวเลย
หรือเปล่าเออ
ทำคนเดียวเป็นตัวละครหลายๆตัวภายในคนเดียว
ใช่ไหม อยากเล่นละครไง
แสดงเก่ง
อืม
แสดงเก่ง วันนี้ครับคุณเอกภพที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่แล้วครับคุณเอกภพก็เลยประสานไปที่ผู้กำกับสภ.ศรีรัตนะนะฮะพาคุณน้อยนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีเพราะว่าที่คุณน้อยเอามาให้ดูนะมันเป็นแค่เอกสารนะที่ตำรวจให้มาเป็นแค่ใบใบลงบันทึกประจำวันเท่านั้นเองยังไม่มีเลขคดีนะครับและคาดว่าน่าจะมีเหยื่ออีกหลายคนเพราะว่าจากการตรวจสอบใน Facebook บุญมีเนี่ยที่อ้างว่าเป็นทหารอ้างว่าเป็นคนคนสนิทของน้องชายลุงตู่นะครับเห็นบอกว่าเปิดบัญชีใน Facebook สิบกว่าบัญชี
โอ้
และเชื่อว่ามีอีกหลายคนที่โดนหลอกเพราะฉะนั้นใครโดนหลอกมาแจ้งเพิ่มเติมได้ครับ
ค่ะบางทีเนี่ยเห็นคนแบบว่าตัดผมทรงทหารทรงตำรวจอะอย่าเพิ่งไปเชื่อว่าเขาเป็นจริงๆนะ
ตรวจสอบก่อน
เออตรวจสอบก่อนนะคะคีโมเยอะเนาะพวกหลอกลวง
อืม
ค่ะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม